เรื่องกู้ภัยรับเหตุ เมื่อคืนวันพฤหัสที่ผ่านมา หน่วยเราได้รับแจ้งเหตุจากชาวบ้านว่ามีหญิงสาวประสบอุบัติเหตุล้มศีรษะกระแทกบริเวณท้ายซอยเปลี่ยว ติดกับที่ดินรกร้าง เราขับรถไปถึงจุดเกิดเหตุประมาณตี 2บรรยากาศเงียบสนิท ลมเย็นแปลกๆ พัดผ่านมาเป็นระยะ เมื่อไปถึงไม่พบใครเลย แต่มีเสียงผู้หญิงร้องเบาๆว่า ช่วยด้วย หนูอยู่ตรงนี้ เราส่องไฟฉายไปยังพงหญ้าด้านใน เห็นเงาคนยืนหันหลังผมยาวถึงเอว เมื่อเข้าไปใกล้ เงานั้นหายวับไปต่อหน้าต่อตา พวกเรารีบถอยกลับออกมา แต่จู่ๆ เครื่องวิทยุสื่อสารในรถก็มีเสียงผู้หญิงคนเดิมดังขึ้น อย่าทิ้งหนู หนูอยู่ตรงนี้มาตลอด หลังจากนั้นพวกเรากลับมาเช็คกับเจ้าหน้าที่ประจำเขต พบว่าไม่มีใครแจ้งเหตุในซอยนั้นเลย และเมื่อย้อนดูประวัติพื้นที่ พบว่าเมื่อ 3 ปีก่อน เคยมีหญิงสาวถูกทำร้ายเสียชีวิตที่ตรงนั้นพอดี ฝากติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่อง Nightlong ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ